จะตีนะตีนตีนใจร้าย เพื่อ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ฮะตินมาทีหลังเนี่ย ไม่มีใครเขาทำอะไรตินเลยนะ ฮะตินมาทีหลังเขาเนี่ยเขาก็ให้อยู่ด้วยดีๆเนี่ย แล้วทำไมตินใจร้ายอ่ะฮะ ตินจะรักจะใจดีแต่กับเจ๊คนเดียวไม่ได้นะ ตินก็ต้องใจดีกับคนอื่นด้วยดูเห็นไหมเนี่ยเขากลัวหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เขาไม่ทำอะไรเนี่ยเขาไม่ทำอะไร ทั้งที่เขาก็ไม่ชอบเนี่ย มาดูดูมันน่าตีไหม อืม ทำมึงขึงขังใส่เขาใหญ่เลย ไป ลุกได้ละ